สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
เคยไหมครับที่คุยคุยกับใครสักคนอยู่แต่แป๊บๆเขาก็หายไปแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยหรือเมื่อวานยังดีๆกันอยู่แต่วันนี้กลับเงียบหายเข้ากลีบเมฆไปเลยซึ่งบางทีพฤติกรรมเหล่านี้อาจจะเป็นการบอกเลิกที่ชัดเจนมากๆแต่ก็กลับเงียบมากๆเช่นกันดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู หก วิธีบอกเลิกแบบเงียบๆของผู้ชายนำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกันเพื่อเตรียมความพร้อมจะได้เจ็บแบบตั้งตัวได้ทันตามไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่หนึ่งโทรไปไม่รับไลน์ไปไม่อ่าน เพราะผู้ชายบางคนไม่กล้าตัดบทความสัมพันธ์แบบตรงๆครับแต่จะใช้วิธีนี้บอกเลิกทางอ้อมกับผู้หญิงที่เขาไม่ได้รู้สึกอยากผูกพันด้วยเชื่อสิครับใครโดนแบบนี้ก็งงเป็นไก่ตาแตกแถมยังเจ็บแปลบๆแบบบอกไม่ถูกอีกด้วยครับ ข้อที่สองหลบหน้าไม่ว่างมาเจอ แม้ผู้ชายบางคนเขาจะยังไม่ตัดขาดคุณไปแต่เขาก็จะใช้วิธีแบบเนียนๆโดยไม่มาเจอหน้าคุณอีกประเภทที่นัดไปเที่ยวไหนด้วยก็มักจะมีข้ออ้างเสมอหรือชอบหลบหน้าไม่กล้าปะทะสายตาแบบตรงๆกันครับ ข้อที่สามทำเหมือนคุณไม่มีตัวตน วิธีนี้หากใครรับไม่ได้อาจเจ็บช้ำใจไปอีกนานล่ะครับเพราะเมื่อไหร่ที่ผู้ชายเลือกใช้วิธีนี้กับคุณนั่นก็แสดงว่าเขาไม่อยากจะสื่อสารไม่อยากจะเจอหน้าหรือแม้แต่ไม่อยากจะให้คุณยุ่งเกี่ยวกับชีวิตของเขาอีกแล้วล่ะครับ ข้อที่สี่บล็อกคุณทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร ไลน์ เฟซบุ๊ก หรือแม้แต่ ไอ จี หากผู้ชายคนไหนอยู่ๆก็เงียบหายไปแล้วก็ใช้วิธีบล็อกคุณไม่ให้เข้าถึงเขาขนาดนี้แล้วล่ะก็ถือเป็นการบอกเลิกแบบเงียบๆที่ชัดเจนมากๆครับ ข้อที่ห้าอยู่ๆก็มีคนใหม่ คงไม่มีวิธีบอกเลิกแบบไหนเจ็บเท่าแบบนี้อีกแล้วจริงไหมล่ะครับเพราะหากเขาบอกว่าไม่รักคุณแล้วตรงๆยังดีสักกว่าการมีคนใหม่มาแทนที่แบบไปคุยกันตอนไหนก็ยังงงๆอยู่เลยครับ ข้อที่หกไม่เคยเปิดเผยว่าคบกับคุณ หากใครคบกับคนที่ปกปิดสถานะของคุณอยู่อยากให้รู้ไว้เลยว่าอันที่จริงแล้วคุณอาจจะไม่ได้เป็นอะไรกับเขาตั้งแต่แรกแล้วล่ะครับเพราะถ้าเขาจริงใจกับคุณอย่างน้อยๆสถานะคำว่าแฟนก็ไม่ควรปกปิดกันหรอกนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ หก วิธีบอกเลิกแบบเงียบๆของผู้ชาย จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา คือวิธีต่างๆนานาที่ผู้ชายหลายๆคนใช้บอกเลิกผู้หญิงแบบทางอ้อม ชนิดที่เรียกว่าเงียบมากๆ แต่ก็เจ็บมากๆเช่นกัน เห็นไหมว่าความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการบอกรักหรือบอกเลิก ก็ย่อมดีกว่าอะไรที่เงียบสงัด ดังนั้นหากไม่อยากถูกบอกเลิกแบบเจ็บๆแบบนี้ ก็ต้องเลือกคนให้ดีๆ ก่อนจะฝากหัวใจไว้ที่ใครครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ